เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ มังงะฝึกภาค แล้ววันนี้เราอยู่กับต้องฝึกหนึ่งล้านปีถึงเทพในตอนที่ เจ็ดสิบแปดจุดสอง นะครับ และสำหรับคลิปนี้ที่ลงช้าก็เพราะว่าผมเผลอไปลบไฟล์คลิปเสียงนี้แล้วนะครับ ผมเผลอไปลบไฟล์คลิปเสียงเนี้ย แล้วทีเนี้ยฝนตกนะครับ ผมไม่สามารถพากได้นะครับ ฝนมันตกแรงมากนะครับ แล้วทีนี้ก็วันนี้ฝนไม่ตกนะครับ ผมก็เลยสามารถอัดคลิปนี้ได้ แต่ว่าผมก็รีบอัดนะครับทำให้คลิปนี้มันก็นะครับ มีเสียงเข้ามีเสียงอะไรเยอะหน่อยนะครับ เอาละครับ ถ้างั้นเราเข้าคลิปกันเลยดีกว่าครับ เตาหลอมยาระดับห้ามีค่าใช้จ่ายมหาศาลมาก คุณใช้อะไรแลกมาหรอ หรือว่าคุณขโมยมา ไปปรับแต่งยาซะ เขาหายไปสามปี แต่พอกลับมาก็ถูกไล่ล่า ฉันไม่รู้เลยว่าเขาทำให้เกิดปัญหามากมายได้ยังไง อาลีมังกรแยกที่เก้านี้ไม่ได้ถูกควบคุมไว้ ดูเหมือนว่าถ้าหากเราโจมตีมันแรงพอ การทำลายมันก็ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้น ผู้อาวุโสทั้งหมดมารวมมือกันและทำลายอาเลนี้ทิ้งซะ เนื่องจากมีเตาหลอมยาระดับห้า การปรับแต่งยาสวรรค์ระยะทางก็สำเร็จง่ายขึ้นแน่นอน ฮึบ เธอแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงเมื่อเธอจดจ่ออยู่กับการปรุงยา มันใช้เวลาและพลังงานน้อยลงในการปรับแต่งยาสวรรค์ระยะทาง เพราะมันเป็นยากึ่งสำเร็จไว้อยู่แล้ว ยังไงก็ตามฉันกำลังปรับแต่งยาเป็นครั้งแรก ฉันไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง มัน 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 เป็นไปได้ยังไง ฉันหลอมยาไม่สำเร็จ ไม่ว่าจะใช้เตาหลอมยาระดับห้างั้นเหรอ ไม่ ฉันต้องทำให้สำเร็จ ไม่งั้นเราจะอยู่ในกำมือของคนเหล่านั้นเมื่ออาเลแตก ถ้าฉันทำสำเร็จก็มีโอกาสที่เราจะหนีไปได้ แต่ตอนนี้ยาสวรรค์ระยะทางกลับไม่สำเร็จ มันจบแล้ว หมดหวังแล้ว มันเป็นความผิดของฉันทั้งหมด มันเป็นความผิดของฉัน มันจบแล้ว เธอกำลังทำอะไร ยาสวรรค์ระยะทางล้มเหลวแล้วงั้นเหรอ แล้วเธอจะร้องไห้อีกนานแค่ไหน อาเลมังกรแยกที่เก้าไม่สามารถอยู่ได้นานนักหรอกนะ ฉันไม่ได้ใช้ความพยายามทั้งหมดเพื่อให้ได้รับเตาหลอมยามา แล้วให้เธอปรับแต่งเม็ดยาให้ล้มเหลวนะ หาทางแก้ไขมันซะ แก้ไข ยังมีเวลาปรับแต่งเม็ดยาสวรรค์ระยะทางอยู่ เถาวัลย์เลือดปีศาจ ฉันจะใช้เถาวัลย์เลือดปีศาจไปเสริมเม็ดยาสวรรค์ระยะทาง เพราะเม็ดยาสวรรค์ระยะทางถูกทำลายไปแล้ว ในสถานการณ์นี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องใจเย็นๆ และอย่ายอมแพ้จนกว่าจะถึงจุดจบ แม้ว่าเถาวัลย์เลือดปีศาจจะสามารถใช้ปรับแต่งยาสวรรค์ระยะทางได้ แต่ก็ต้องแลกกับพลังฉีมหาศาลเพื่อเร่งปฏิกิริยา การปรุงยาแบบนี้ทำให้สูญเสียพลังฉีอย่างมาก หากเกิดข้อผิดพลาดไม่เพียงแต่เม็ดยาจะถูกทำลาย แต่ผู้ปรุงก็จะเสียชีวิตไปด้วย ฉันใช้เวลาทั้งหมดที่ติดอยู่ในทะเลเสี่ยวมู่เพื่อค้นคว้าเกี่ยวกับศิลปะของการกลั่นยา ไม่งั้นฉันคงไม่กล้าใช้วิธีอันตรายแบบนี้ในการปรับแต่งยาสวรรค์ระยะทางด้วยเถาวัลย์เลือดปีศาจหรอก ความผันผวนของความแข็งแกร่งทางจิตวิญญาณนี้มัน เธอไปไกลถึงขั้นใช้พลังปราณของตัวเองในการกลั่นยาเลยเหรอ ผู้หญิงคนนี้อยากตายงั้นเหรอ ฉันต้องสร้างยาสวรรค์ระยะทางให้ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าฉันไม่สามารถปรับแต่งยาสวรรค์ระยะทางได้ก็ไม่จำเป็นต้องมีชีวิตอยู่แล้ว ฉันต้องทำให้สำเร็จเพราะว่าฉันศึกษาการกลั่นยามาแล้ว และตอนนี้ยังมีเตาหลอมยาระดับห้ากับเถาวัลย์เลือดปีศาจอีก ยิ่งใกล้ช่วงสุดท้ายมากเท่าไหร่ ฉันก็ต้องมีสมาธิมากขึ้นเท่านั้น ฉันล้มเหลวไปแล้วครั้งหนึ่ง ฉันจะไม่ทำผิดพลาดแบบเดิมอีก ถ้ำเริ่มถล่มมากขึ้นเรื่อยๆ ดูเหมือนว่าอาเลมังกรแยกที่เก้าจะพังได้ทุกเมื่อแล้ว หากอาเลพังและยาสวรรค์ระยะทางไม่เสร็จสมบูรณ์ ฮะ ในที่สุดโชคของฉันก็หมดลงแล้วสินะ เสร็จแล้ว นี่คือยาสวรรค์ระยะทางที่ทำจากเถาวัลย์เลือดปีศาจ ผลของมันไม่ได้ดีมากนัก กินมันเร็วๆ เมื่อกินแล้วก็สามารถไปถึงระดับการสร้างแกนกลางได้เลย <laughs> สิ่งนี้เป็นตัวตัดสินความสำเร็จและความล้มเหลวของฉัน